พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2410 หรือประมาณ 155 ปี วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้รับชม เป็นพระเครื่องชั้นนำอีกหนึ่งองค์ มีเนื้อผงคลุกรักและจุ่มรัก มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมื่อส่องลงไปในเนื้อขององค์พระ เราจะมองเห็นความเป็นธรรมชาติของเนื้อองค์พระที่มีความสวยสดงดงามทางพุทธศิลป์และเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์ มีความหดเหี่ยว ยุบ ย่น ย่อ แยก ตามกาลเวลาของเนื้อองค์พระ มีไขคราบที่มองดูแล้วเป็นธรรมชาติยิ่งนัก ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านที่ได้รับชม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปของกระผมในวันนี้ ท่านสามารถติดตามและรับชมคลิปวิดีโอสาระเกี่ยวกับพระเครื่องได้ที่ช่องมนต์พระเครื่อง 88 หรือท่านใดสนใจจะเช่าบูชาพระเครื่องเพื่อเป็นสิริมงคล ท่านสามารถสแกน QR Code มาทางช่องทางนี้ได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แคล้วคลาด ปลอดภัย และร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณมากครับ